มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อยู่เฉยๆก็ดราม่า ชาวเน็ตโพสต์ อ่านแล้วรู้เลยว่าหมายถึงแอฟทักษอร อยู่เฉยๆ สวยๆ ดราม่าก็มีเข้ามาซะอย่างนั้นนะคะ ใน TikTok รวมไปถึง Twitter ได้มีการพูดถึงนางเอกคนหนึ่งซึ่งอ่านแล้วก็รู้เลยค่ะว่าคือแอฟทักษอร โดยประเด็นต่างๆ แฟนเพจอรรถรสได้สรุปเป็นข้อๆดังนี้ค่ะ ช่วงที่ผ่านมามีคนจับตาความสัมพันธ์ระหว่างแม่แอฟกับคุณว่าที่นายกทิมพิธา ในรายการแม่แอฟเองก็ขอบคุณที่คนมาจิ้น ก็รู้สึกดีที่สร้างสีสันให้กับแฟนคลับ แต่พอกระแสแม่แอฟพิธาจิ้นกันหนักมาก ทัวร์ก็เริ่มไปลงอีกฝั่งก็คือภรรยาเก่า ทำให้แฟนคลับแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือออกตัวชัดว่าไม่ชอบแม่แอฟ ยังหยิบยกพฤติกรรมเก่าว่าแต่ก่อนแม่กับหมวดอ๋อ แต่พอไปออกรายการตีท้ายครัวเจอสงกรานต์ก็เลิกกัน ต้องเป็นคนแบบไหน ไม่พอตอนเลิกกับสงกรานต์ก็พยายามโยงว่าใครเป็นมือที่สาม จนคนไปถล่มแมท นอกจากแม่แอฟจะโดนว่าแล้วในฟีดนี้ยังพูดถึงน้องปีใหม่ด้วยว่าชอบเอาเรื่องผู้ใหญ่มาพูดเป็นเด็กแก่แดด อยู่เฉยๆดราม่าก็มาค่ะ ชาวเน็ตโพสต์เดือดอ่านแล้วรู้เลยว่าหมายถึงแอฟทักษอร ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ